สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหอสมุดมธ.ประกาศทวงคืน iPad บางคนยืม 2 ปีไม่คืน อึ้งหนึ่งในนั้นคือดาราเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมเพจ Facebook หอสมุดแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้โพสต์ข้อความประกาศทวงคืน iPad ที่นักศึกษายืมไปแล้วไม่คืนบางคนค่าปรับพุ่งทะลุหลักหมื่นยืมไปนานเกือบ 2 ปีก็ยังไม่ยอมคืนส่งผลให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนอื่นๆไม่ได้ยืมต่อโดยทางเพจได้มีการระบุข้อความว่าคืน iPad มาให้ห้องสมุดหน่อยนะบางคนก็ยืมไปเป็นปีค่าปรับทะลุหมื่นแล้วรีบเอามาคืนนะเพื่อนคนอื่นเขาจะได้ยืมต่อประกาศผู้ใช้รายเทอมที่ยืม iPad จากหอสมุดต้องคืนหอสมุดมาภายในวันที่ 20 กรกฎาคม 2566 ถ้าไม่คืนภายในกำหนดจะมีค่าปรับและลดหย่อนไม่ได้ไม่ต่ออายุให้ทุกกรณี 7 สิงหาคมจะเปิดให้ยืมรอบใหม่ฉะนั้นนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนเทอม 1/2566 เท่านั้นถ้าไม่สะดวกมาคืนเองที่ห้องสมุดก็ส่งไปรษณีย์ EMS มาคืนได้ที่อยู่ดังนี้และอย่าลืมล้างข้อมูลใน iPad ก่อนส่งคืนและคืนอุปกรณ์ให้ครบนอกจากนี้ทางแอดมินเพจยังได้ตอบคำถามและระบุเพิ่มเติมในคอมเมนต์ด้วยว่าใครผ่านมาเห็นก็คืนมาเถอะทวงทุกทางจนไม่รู้จะทำยังไงแล้ว 1. ค่าปรับพวก iPad Notebook มันลดหย่อนไม่ได้นะจ่ายวันนี้ก็จ่ายน้อยกว่าในอนาคตนะแล้วถ้าไม่จ่ายไม่คืนก็เรียนไม่จบอะเรียนเหนื่อยมาตั้ง4 ปีจะมาเรียนไม่จบเพราะไม่คืนอุปกรณ์หนังสือก็ไม่ใช่เรื่องนะ 2. ถ้ายังไม่สะดวกจ่ายก็เอาของมาคืนก่อนคนอื่นเขาจะได้ยืมต่ออันนี้คือทั้งไม่คืนทั้งไม่จ่ายไม่ไหวนะ 3. ของเป็นของส่วนรวมนักศึกษาคนอื่นเขาก็มีสิทธิ์ยืมเหมือนกันไม่ใช่ของส่วนตัวที่จะเก็บไว้ใช้คนเดียว 4. ถ้ามันหายหรือพังก็มาพูดคุยเจรจากันดีๆแต่ก็ยังต้องจ่ายค่าปรับและชดใช้นะไม่ใช่หายไปเลยบอกจะเอามาคืนแต่ก็ไม่มาสักที iPad มันส่งคืนทางปน.ได้นะไม่ต้องมาคืนด้วยตัวเองที่ห้องสมุดก็ได้และอีกหนึ่งในประเด็นที่หลายคนจับตาก็คือภาพแคปข้อความที่ทางเพจได้ตอบกลับคอมเมนต์หนึ่งโดยระบุว่าติดต่อแล้วแต่ไม่มาคืนบางคนลาออกไปแล้วพ้นสภาพไปแล้วไปเรียนที่อื่นแล้วไปเป็นดารานักแสดงออกรถใหม่แล้วหนังจะเข้าโรงอยู่แล้วยังไม่เอามาคืนเลยตามจนท้องานนี้ทำเอาหลายคนอยากรู้ว่าดาราคนดังกล่าวคือใครกันแน่หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์ทางเพจหอสมุดมธ.ก็ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่ากรุณาแชร์ด้วยความสุภาพและไม่บิดเบือนข้อมูลนะคะโพสต์นี้จุดประสงค์คือเพื่อทวงคืน iPad จากนักศึกษาที่ยืม iPad เป็นเวลานานจนเกิน overdue เช่น 3 เดือนเป็นต้นไปเพราะเรามีเรทของคนที่ยืมไปแล้วไม่คืนคือ 1 เดือนถึงเกือบ 2 ปีเลยสถิติมากสุดที่เคยพบคือ 540 วันอันนี้คือเมื่อประมาณเดือนที่แล้วมีหลายคนเลยค่ะยังไงรบกวนเห็นใจคนอื่นที่เขารอยืมด้วย ทั้ง iPad ปากกาโน้ตบุ๊กและอื่นๆ หรือแม้กระทั่งหนังสือ เพื่อนบางคนเขากดจองต่อจนเป็นเทอมแล้วบางทียังไม่ได้อ่านเลย ค่าปรับอะเดือดร้อนตัวเอง แต่การที่เพื่อนไม่ได้อ่านหนังสือที่จองไว้ ก็คือเป็นการทำให้เพื่อนเดือดร้อนนะคะ ส่วนใครที่ครบกำหนด 20 กรกฎาคมนี้เอามาคืนด้วยนะ iPad ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ